สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนี้อันหนึ่ง และทำกรรมอย่างไร รับผลของกรรมอย่างนั้น ถ้าพูดว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดนะ ต้องทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น เช่นเราฆ่าคนนี้ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องถูกคนนี้มาฆ่า เราฆ่าสัตว์ไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกสัตว์นั้นมาฆ่าเรา คนที่ฆ่าสัตว์ผลของกรรมคืออายุสั้น ทำมากทำบ่อยนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยนี่เรียกว่าผลของกรรมคุณทำอย่างนี้จะได้รับผลอันนี้ ผลของกรรมแบบนี้พุทธเจ้าไม่ให้เข้าไปคิด เป็นวิบากของกรรมวิบากของกรรมเนี่ยแบ่งเป็นสองระดับ ระดับของการกระทำพุทธเจ้าบอกอย่าคิดเป็นหนึ่งในอจินไตย ตถาคตเท่านั้นที่ทราบ นอกนั้นไม่มีใครทราบ ดังนั้นใครที่เที่ยวพยากรณ์นะเนี่ยคนนี้ไปทำกรรมเพราะเหตุนั้นมาเนี่ยไม่จริง พุทธเจ้าเท่านั้นที่ทราบจริง ที่เหลืออนิจจังหมด นะ ดังนั้นวิบากสิ่งที่เป็นอจินไตยสี่อย่างหนึ่ง วิสัยของพระพุทธเจ้า วิบากของกรรม นะ วิสัยของพระเจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลก สี่เรื่องนี้ไม่ควรคิด มีส่วนแห่งความวิปลาสใครคิดสี่เรื่องนี้จะวิปลาส นะ